ห้อง313โรงแรมสีสว่างเป็นโรงแรมเก่าแก่กลางเมืองเชียงใหม่ที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองในยุค80แต่ปัจจุบันกลับเงียบเหงาผู้คนมักจะพูดถึงมันในฐานนะโรงแรมที่ยังเปิดแต่ไม่มีใครกล้าเข้าพักนิชาเป็นนักรีวิวโรงแรมมือสมัครเล่นที่อยากลองพักโรงแรมลึกลับเพื่อทำคอนเทนต์ให้แปลกใหม่เธอเลือกโรงแรมสีสว่างเพราะเจอรีวิวหนึ่งในกระทู้เก่าว่า ถ้าคุณกล้าพอลองพักห้อง313แล้วจะไม่ลืมไปตลอดชีวิตแน่นอนว่าเธอเลือกห้อง313ชายแก่หน้าเฉยที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์พยายามห้ามห้องนั้นไม่ค่อยดีหรอกหนูมันเสียงดังยามดึกแต่เมื่อเธอยืนยันเขาก็เงียบแล้วส่งกุญแจเก่าๆพร้อมสายตาที่ไม่สบตาเธอนิชาเดินขึ้นไปที่ชั้น3 ทางเดินเงียบผิดปกติเสียงฝีเท้าเธอกล้องไปทั่วชั้นห้องอื่นๆดูเหมือนไม่มีใครพักอยู่เลยแสงไฟจากหลอดนีออนก็กระพริบๆเหมือนจะดับอยู่ตลอดเวลาประตูห้อง313มีรอยขีดข่วนที่บานประตูนิชาหัวเราะเบาๆขณะถ่ายคลิปดูสินี่มันเหมือนฉากหนังผีเลยนะคะทุกคนภายในห้องกลับดูสะอาดเกินคาดเตียงเรียบร้อยโต๊ะเครื่องแป้งมีผ้าคลุมกันฝุน่นทุกอย่างดูเหมือนเวลาหยุดเดินตั้งแต่30ปีก่อน คืนนั้นเธออาบน้ำแต่งตัวนั่งตัดต่อวิดีโอบนเตียงจนกระทั่งก๊อกก๊อกก๊อกเสียงเคาะประตูดังขึ้นตอนตีสองเธอเปิดประตูไปไม่มีใครเงียบสนิทกลับมานั่งต่อสักพักได้ยินอีกก๊อกก๊อกก๊อกจังหวะมันไม่ปกติเหมือนคนไม่มีแรงเคาะครั้งที่สามเธอเปิดประตูทันทียังไม่มีใครนิชารู้สึกหนาวสัน่นทั้งที่แอร์ไม่ได้เปิดเสียงบางอย่างเริ่มดังมาจากห้องน้ำ เธอเดินไปช้าๆเปิดประตูเข้าไปกระจกเต็มไปด้วยไอ้น้ำทั้งที่ไม่มีรําร้อนและที่ตรงกลางกระจกมีรอยมือเหมือนมือเปียกน้ำลากยาวจากบนลงล่างเธอถอยออกมาช้าๆปิดไฟห้องน้ำหัวใจเต้นแรงตอนนั้นเองที่เธอสังเกตว่าโต๊ะเครื่องแป้งข้างเตียงมีบางอย่างไม่เหมือนเดิมเธอจำได้ว่าตอนเข้ามา กระจกนั้นสะท้อนเธอปกติแต่ตอนนี้ในกระจกมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังเธอนิชาหันกลับไปไม่มีใครเธอไม่กล้าดูในกระจกอีกจึงหันหลบแต่กระจกกลับสะท้อนเธอที่ยืนหันหน้าเข้ากระจกอีกฝั่งและเธอในกระจกค่อยๆย,ยิม้มแม้นิชาในโลกจริงจะหน้าซีดเผือดไรอารมณ์เธอล้มตัวลงบนเตียงพยายามไม่คิดอะไรแต่แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบจาก รีบลุกมาดูไม่มีใครเธอหันไปทางประตูห้องแล้วเห็นว่ากุญแจหายไปแล้วโทรศัพท์ของเธอเริ่มเปิดคลิปเองคลิปหน้าห้อง313ที่เธอถ่ายตอนเย็นแต่เริ่มผิดภาพในคลิปนั้นเป็นตัวเธอเองที่ยืนอยู่นอกห้องแล้วเสียงของเธอพูดขึ้นว่าอยากเข้าห้องนี้ออกไปก่อนที่มันจะสายทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังก้องในหัวเธอเหมือนสียงหลายคนพูดพร้อมกันเราทุกคนเคย ประตูตห้องติดนิ่นสนิทหน้าต่างก็เปิดไม่ออกเธอพยายามโทรออกไม่มีสัญญาเธอวิ่งไปที่ห้องอน้ำกาเสียงน้ำไหลโดยไม่มีคนเปิดที่อ่างล้างหน้ามีปิ่นปักผมโบราณสีทองวางอยู่นิชาเหยีบมันขึ้นมาข้างใต้เขียนไว้ว่าของของฉันคืนมา ลมหายใจแน่นทุกอย่างดับวูบวันรุ่งขึ้นพนักงานโรงแรมพบห้อง313ปิดสนิทเหมือนเดิมไม่มีแข่ไม่มีสัมภาระไม่มีชื่อของนิชาในสมุดจองแต่ในกล้องวงจรปิดของโรงแรมมีผ้าผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าห้อง313เวลา5มูโเอ็นและไม่เคยเดินออกมาอีกเลยตอนนั้นมาทุกวันตอนตีสองตรงห้อง313จะมีเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น สามครั้งแม้จะไม่มีแขกในห้องนั้นและกระจกในห้องน้ำยังคงมีรอยมือเปียกอยู่เสมอ